สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เปิดตัวผู้เดินเกม นักปูทาง คู่หูค้ำบัลลังก์สามปอเมื่อคนหนึ่งทำหน้าที่สร้างอำนาจทางการเมืองในระบบเลือกตั้งให้กับสามปอส่วนอีกคนก็อยู่เบื้องหลังช่วยงานการเมืองพลังประชารัฐอย่างสอดประสานเสริมสร้างความแข็งแกร่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้อยู่ทนอยู่ยาว ยังเป็นประเด็นที่ต้องตามกันต่อสำหรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะได้นั่งตำแหน่งเลขาธิการพรรคแทนนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่หลังพรรคพลังประชารัฐประกาศเลื่อนการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิม สิบแปด เมษายนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ท่ามกลางการวัดขุมกำลังกันระหว่างกลุ่มสี่ชอที่นำโดยร้อยเอกธรรมนัสนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานและนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกับกลุ่มสี่วที่นำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายอนุชาและนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต้องยอมรับว่าร้อยเอกธรรมนัสคือรัฐมนตรีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างอำนาจทางการเมืองในระบบเลือกตั้งให้กับสามปอพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนที่กองทัพหลังต้องปรับบทบาทกลับเข้ากรมกองให้สอดคล้องสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ร้อยเอกธรรมนัสที่เป็นนายทหารนอกราชการที่เคยคร่ำวอดวงการสีเทาและผ่านการทำธุรกิจมากมายทั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยบริหารตลาดตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่รายใหญ่ควบคู่ไปกับการชิมลางงานการเมืองครั้งแรกด้วยการอยู่เบื้องหลังทำฐานเสียงกรุงเทพมหานครให้กับพรรคไทยรักไทยทำให้กลายเป็นผู้กว้างขวางหลายด้านหลังเหตุการณ์รัฐประหารปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยเอกธรรมนัสพลิกขั้วมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐด้วยเหตุผลนายเรียกตัวให้กลับมาช่วยงานต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ประกาศตัวลงสมัครสสพะเยาด้วยความสามารถเฉพาะตัวในเรื่องไกล่เกลี่ยต่อรองจัดกลุ่มจึงได้นั่งประธานยุทธศาสตร์เดินเกมการเลือกตั้งภาคเหนือของพลังประชารัฐฐานเสียงสำคัญพรรคเพื่อไทยจนคว้ามาได้หลายเก้าอี้ ความสำเร็จงานด้านการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสเพราะมีคู่หูที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาอย่างเสหิ ดอกเตอร์หิมาลัยผิวพรรณเพื่อนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบห้า คอยทำหน้าที่เป็นนักปูทางซึ่งปัจจุบันนอกจากเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลพื้นที่ภาคใต้แล้วยังอยู่เบื้องหลังช่วยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผบ.ตร.สู้ศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ผมเป็นนักสร้างถนนให้คนเดินส่วนใครจะเดินไปถึงจุดไหนก็อยู่ที่เป้าหมายของแต่ละคนผมขอทำหน้าที่ตรงนี้ดีกว่าเสหิตอบคำถามกรณีสนใจทำงานเบื้องหน้าหรือไม่ในระหว่างร่วมทีมพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาหาเสียง แม้ปัจจุบันเสหิจะกลายเป็นพลเรือนไม่มียศนำหน้าแต่ในอดีตก็เคยรับราชการในกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์รยี่สิบเอ็ด รอ ค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกับสามป.การเข้ามาอยู่เบื้องหลังช่วยงานการเมืองให้พลังประชารัฐจึงมีส่วนช่วยในการประสานงานเจรจาเสริมความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลเช่นเดียวกับการเกิดใหม่ของพรรคการเมืองเข้าจดตั้งพรรคต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ตั้งแต่พรรครวมไทยสร้างชาติที่ชื่อไปตรงกับสโลแกนเก๋ๆของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือพรรคพลังที่เพิ่งเปิดตัวด้วยโลโก้ด้วยการใช้แถบสีธงชาติบนอักษรพอพานชูกำปั้นที่หมายถึงการรวมพลังของประชาชนทุกสาขาอาชีพทุกกลุ่มทุกเชื้อชาติทุกเพศทุกวัย ปรากฏการณ์เหล่านี้จะมีใครเป็นผู้เดินเกมหรือนักปูทางอยู่เบื้องหลังหรือไม่คงต้องรอพิสูจน์กันต่อไปเช่นเดียวกับผู้กองมนัสที่ยังต้องตามลุ้นกับตำแหน่งแม่บ้านพรรคพลังประชารัฐเพื่อจัดระเบียบเคลียร์ปัญหาภายในพรรคหวังลบข่าวเมาส์แค่บิ๊กป้อมป่วยเข้าโรงพยาบาลเพียงสัปดาห์เดียวสสในพรรคก็ตีกันยกใหญ่เสียแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ